สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับผม ChaySenberg ในช่อง Play to Earn Thailand นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Farmer World กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมี เรื่องราวเกี่ยวกับ Tool นะครับใน patch หนึ่งของ Farmer World มาอัปเดตให้ชมกันนะครับว่า Tool ในแต่ละตัวเนี่ยมันใช้งานยังไง และราคาปัจจุบันเป็นยังไงด้วยนะครับ มาจัดอันดับกันด้วยนะครับ ตอนนี้โอ้ราคาเนี่ย มูลและมูลอีกนะครับ ตอนนี้ Farmer World ถ้าใครอยู่ก็ ยิ้มกันไปนะช่วงนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชม tool แรกกันเลยนะครับ อันแรกของเราเนี่ยนะครับก็คือนี่เลยครับ ขวานหิน Never Die นะครับ Stone Axe ของเรานั่นเองนะครับ Stone Axe นี้นะครับก็จะมี ในเรื่องของ Reward นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง Reward แล้วกันนะครับ ว่าเออเนี่ย reward ของเขาก็จะมีอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งไอ้ reward ตัวนี้มันเป็นแค่ค่าเฉลี่ยนะครับ ในการที่เรา กด กดขุดนะครับ กดหรือกดไปตัดไม้แต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่ได้เท่านี้ตลอดนะ มันจะได้ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่งจุดห้า สอง ก็มีนะครับ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น reward ที่เขาเขียนตรงนี้ทุก ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ มันจะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ อาจจะได้มากน้อยน้อยน้อยบ้างมากบ้างนะครับ ก็ขึ้นแล้วกับดวงของท่านกับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าท่านใส่ตัว member นะครับที่เป็นชนิดเดียวกับ กับตัวนี้นะถ้าเป็นขวานก็เป็นตัว wood นะครับ member wood แล้วก็ พวกเบ็ดเรือหรือแหเนี่ยก็จะเป็นตัว member food นะครับรถทองก็เป็น member gold มันก็มีโอกาสที่จะได้ reward นี้เพิ่มขึ้นในการกดแต่ละครั้งนะครับโอเค ส่วนตัว charge time ก็คือ cooldown ของเขานั่นเองนะครับก็ ขวานหินก็จะกดทุกชั่วโมงนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือตัวนี้นะครับเราใช้พลังงานตัว energy ห้า ต่อครั้ง นั่นหมายความว่าคุณใช้ต้องใช้เนื้อ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ food นะครับหนึ่ง food ต่อครั้งนั่นเอง เพราะว่าหนึ่ง food เท่ากับห้า energy นะครับส่วนค่าความแข็งแรงของเขาเนี่ย ก็จะใช้แค่สามนะครับ ตัวนี้ก็นานหน่อยกว่าจะต้องซ่อมอีกทีซ่อมสักทีหนึ่งนะครับคือหนึ่งทองเนี่ยจะเท่ากับห้าตัว durability consumer นะครับ consume เนี่ยนะครับก็คือห้าเท่ากับหนึ่งทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ถึงทองเลยนะครับ เสี้ยวหนึ่งของทองนะครับเพราะฉะนั้นใช้น้อยมากนะครับ ส่วนการ craft นะครับการ craft ก็นี่ครับดูตามนี้เลย ตอนนี้ต้นทุน craft นี่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นกว่าๆนะครับ แต่ว่าราคาขายเนี่ย ยังไม่ถึงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็คือใช้ทองถ้า craft เนี่ยคือใช้ทองสามสิบห้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าทองกับไม้แปดร้อยนะครับ ไปดูราคากันครับตอนนี้ นี่ราคาปัจจุบันนะครับ กับคลิป คลิปที่สองที่ผมทำเกี่ยวกับ Stone Axe Never Die เนี่ยตอนนั้นราคามันมันเคยลงไป หนึ่งหมื่น ด้วยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาโอ้สามเท่านะครับ ใครไปเก็บไว้ตอนนั้นตอนนี้กำไรเละเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ผ่านไปตัวแรกนะครับก็คือ Stone Axe นั่นเอง ใครที่เริ่มต้นตอนนี้ก็นี่เลยครับ สามหมื่นสามพัน บาทเป็น อย่างน้อย นะครับ มาดูตัวถัดไปกันครับ ราคาผมไล่เรียงขึ้นมาเลยนะครับ ราคาที่มันสูงขึ้นมาตัวนี้ก็คือ Fish Rod นะครับ Fishing Rod ก็คือเบ็ดตกปลานั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้เนื้อเป็นอาหาร <laughs> ได้เนื้อเป็น reward นะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ห้านะ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้เนื้อในการไม่ใช้พลังงานในการ ไปขุดนะครับ ใช้แค่ ทองมาซ่อมนะครับ ก็ใช้ประมาณหนึ่งครั้งต่อหนึ่งทองนั่นเองนะครับ โอเค ไปดูราคากันครับ นี่ครับ เกือบแสน อันนี้เป็นราคาที่เฉลี่ยในอะตอมบ้างแล้วก็ราคา craft บ้างนะที่ผมเฉลี่ยมากับที่ในกลุ่มเขาขายกันนะครับ ก็ผมเฉลี่ยราคามาประมาณนี้นะครับ ณ เวลานี้ที่ผมทำคลิปแล้วกันนะครับ ท่านอาจจะไปดูในช่วงราคาที่มันสูงกว่านี้ หรือต่ำกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาไปสั้นๆเลยกันนี่นะครับ reward มีเท่านี้ cooldown นะครับ เหมือนกันถ้าเราจะ craft นะเราใช้สองร้อยทองและก็ หนึ่งพันสองร้อย ไม้นั่นเองครับ ไปดูอันดับถัดไปครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นจริงๆเซตอมตะนะครับเซตอมตะที่ก่อนนี้ที่ที่ใช้กันก็คือสองขวานนะสองขวาน ขวานเฉยๆนะ กับหนึ่งเบ็ดเมื่อกี้นะครับ เป็นเซตที่ อมตะเลยแหละ ก็คือเราไม่มีทองตอนนั้นนะรถทองมันเอื้อมไม่ถึง <laughs> ตอนนี้เอื้อมถึงไหมเดี๋ยวไปดูเนาะ ขวานนะครับ เป็นขวานเนี่ยก็จะได้ reward อยู่ห้านะครับ ก็เท่าๆกับตัวเบ็ดนะ แต่ว่าจะได้เป็นไม้นะครับ อยู่เฉลี่ยประมาณสี่ถึงเจ็ดนะครับ ประมาณนั้นเอออยู่ระหว่างสี่ถึงเจ็ดแล้วก็เฉลี่ยห้านะครับหนึ่งชั่วโมงกดครั้งเหมือนกันนะครับ แต่พลังงานที่ใช้เนี่ยเขาจะใช้พลังงานสิบนะครับ ก็คือสองเนื้อต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะ แล้วก็ใช้หนึ่งทอง หนึ่งทองในการกดหนึ่งครั้งนะครับ การ craft นะครับก็สี่ร้อยทองสองร้อยเออ สองพันสี่ร้อย ไม้นะครับ ก็ทุนค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียวนะครับ ไปดูราคาปัจจุบันกันครับ มันมาจุดนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมผม ผมเคยซื้อขวานอันนี้นะครับ ราคาต่ำสุด สองพัน กว่าบาท ไม่รู้คุณจะเชื่อกันหรือเปล่านะครับ ผมเคยซื้อ สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วผมก็ขายไปหมดแล้วด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ ไม่ไม่มีสักอันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ใครอยากได้ ตัว ขวานไปใช้งานนะครับ ก็เตรียมเงินแสนไว้นะครับ ต่อได้ก็ประมาณแสนห้าแล้วมั้งก็ลองต่อต่อกันดูนะครับ โอเคครับ ไปดูดูตัวตัวถัดไปกันครับ เห็นราคาแล้วจะตกใจนะครับหงายหลังทุกตัว เอาให้ดูราคาก่อนเลยนี่ โอ้ ตัวนี้เป็น Net Fish แหนะครับ แหนั่นเอง ตัวนี้ใช้กับปลานะครับ ก็คือจับปลามันจะได้ reward มา เฉลี่ย ยี่สิบ ต่อครั้งนะครับ แล้วก็ หนึ่งชั่วโมงกดครั้งเหมือนกันนะครับ พลังงานไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ใช้ทองซ่อมต่อครั้งเนี่ยใช้ทองไปต่อครั้งก็คือ ยี่สิบ นะครับอ่าถ้าเราจะ craft ก็ใช้ทอง แปดร้อย ไม้ สี่พันแปดร้อย ไม้นะครับ ราคาก็โชว์กันเลยครับ สามแสน กว่าบาทครับ ถึงจะจับต้องตัวนี้ได้ ไปดูตัวถัดไปครับ นี่ ผมเรียงตามราคานะ ไม่ได้เรียงตามชนิดนะครับ ตัวนี้ก็มีราคาที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนั่นก็คือ saw เลื่อยมือของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น uncommon นะครับ มี rate reward อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ทุกชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้ว energy ที่เขาใช้ก็ครั้งละ สามสิบ นะครับ ความ ไอ้ทองแต่ละชั้งไอ้ความความคงทนของมันเนี่ยก็จะลดไปประมาณ สิบห้า นะหรือ สาม ทองต่อครั้งนั่นเองนะครับถ้าเราจะ craft นะครับก็ใช้ทอง หนึ่งพันสองร้อย ไม้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ก็เตรียมให้พร้อมก็กด craft กันได้เลยนะครับ craft ไม่ได้ต้นทุนถ้า ต้นทุน craft มันสูงไปนะครับ ก็ไปดูราคาใน Atomic หรือราคาในกลุ่มที่เขาเสนอขายกันนะครับ ต่อรองได้ด้วย โดยเสนอราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท พระเจ้า นี่เกมหรือนี่นะครับ ก็ ก็นั่นแหละครับ <laughs> มันก็คือเกมนั่นแหละครับ ใครจะเข้าตอนนี้แล้วไปซื้อขวานซื้อเลื่อยนะครับ เลื่อยมือก็เตรียมไว้นะครับ ห้าแสน อยู่แน่นอน <laughs> ห้าแสน นะครับ โอเค ไปดูตัวถัดไปกันครับ นี่ตัวนี้เรามาลงทะเลกันอีกแล้วนะครับ มาหาปลากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดนะครับ ก็คือ rare ระดับ rare ในการ สร้าง food นะครับ เป็นเลเวลสาม reward อยู่ที่ แปดสิบ เนื้อต่อครั้งนะครับ เฉลี่ยนะครับ ได้มากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ charge time หกสิบ นาทีเช่นเดียวกันนะครับ energy ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ตัวความแข็งแรงใช้ที่ สามสิบสอง นะ ตัวนี้ถ้าจะ craft ก็แรงเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันใช้ทองอยู่ สามพันสองร้อย ทอง และไม้ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ไม้นะครับ ไปหามาแล้วก็กด craft กันได้เลยสนนราคาปัจจุบัน โอ้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ บ้าไปแล้วนะครับ นี้ซื้อเรือจริงๆได้เลยนะครับ หรือซื้อซื้อเรือหางยาวได้หลายลำอยู่นะครับ หนึ่งล้านสี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคานี่ค่อนข้างจะสูง เพราะว่าในอีกส่วนหนึ่งก็คือ patch ปัจจุบันนี้ใช้เนื้อเยอะนะครับ ในการที่จะไปรดน้ำในฟาร์มเนี่ยก็เนื้อเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นมานะครับ บวกกับไม้ที่มีราคาสูงนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าทองขึ้นด้วยนะครับ ราคานี้จะไม่ใช่แค่นี้นะครับ นี่ตอนนี้ทองลงนะครับ ก็ทำให้ราคาอยู่แค่นี้นะครับ ผมว่า มันจะไปอีกไหมเนี่ย <laughs> น่ากลัวผมผมก็อยากได้นะของใหญ่ๆแต่ผมไม่มีตังค์นะครับ มันถ้ามันลงมาสักห้าหมื่นเดี๋ยวผมจะสอย จะลงอีกไหมก็ไม่รู้นะครับโอเคนะครับก็ ไปชมตัวตัดไปกันเลยนะครับตัวนี้ มาในชนิดของไม้เช่นเดียวกันตัวนี้ผมก็ใฝ่ฝันอยู่แต่ผมยังเอื้อมไม่ถึงนะครับนั่นก็คือ chainsaw นั่นเองเลื่อยยนต์หรือเลื่อยไฟฟ้าที่เรียกกันนะครับตัวนี้ rare นะครับระดับ rare ในประเภท wood นะครับก็มี reward อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ หนึ่งชั่วโมงขุดครั้งเหมือนกันนะแล้วก็ใช้พลังงานอยู่ที่หกสิบนะครับความแข็งแรงอยู่ที่สี่สิบห้าก็ใช้เยอะเลยนะครับ ใช้ทุกอย่างเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าจะ craft ก็เนี่ยครับทอง สามพันหกร้อย นะครับแล้วก็ ไม้หนึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ไม้นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นไม่ใช่ดิหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ เออนะครับตอนนี้คือก็คือพวกกลุ่มแรเนี่ยคือหลักล้านหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ นะครับใครอยากจะเข้ามาตอนนี้ถ้าจะจัดเต็มเนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับไปดูตัวถัดไปตัวสุดท้ายนั่นเองนะเป็นพระเอกตลอดกาลไม่มี ใครมาเทียบเทียมได้นะครับนั่นก็คือรถขุดทองครับ Mining Extractor Excavator นะครับก็ เป็นระดับ common เองนะครับนี่คือ common ของทองนะครับแล้วซึ่งมีมันไม่มีอะไรไม่มี epic ไม่เอ่อไม่มีอะไรเลยนะครับก็มีแต่แค่ common reward ของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยทองต่อสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เนื้อค่อนข้างเยอะนะครับใช้เนื้ออยู่ที่ ใช้พลังงานนะครับไม่ใช่เนื้อพลังงานอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับแล้วก็ ใช้ทองในการซ่อมนิดเดียวนะครับเพราะตัวเขาเองเป็นสร้างทองนั่นเองนะครับก็ราคา craft นะครับก็อยู่ที่นี่เลยครับ สี่พัน ทองแล้วก็ สองหมื่นสี่พัน ไม้นะครับ ใครสะสมครบกันแล้วก็ไป craft กันได้เลยนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันนะครับก็ยังแพงสุดอยู่ดีนั่นแหละครับถึงแม้แต่ราคาทองมันจะลดลงนะครับก็เป็นราคาเฉลี่ยนะครับบางคนก็อาจจะเสนออยู่ที่ล้านห้านะล้านสามล้านสี่ล้านห้าแล้วแต่นะครับไปไปต่อกันดูเองแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็คือราคาทั้งหมดนะครับถ้าใครอยากมีชุดใหญ่ก็คือจัดสามตัวหลังไปนะครับ งบประมาณ ตีกลมๆก็ หนึ่งจุดห้า คูณสาม อืมสี่ล้านห้าล้านนะครับจัดชุดใหญ่ได้เลยนะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ อ่า ก็ต้องแจ้งอีกนะครับคลิปนี้ไม่ใช่ชักชวนชี้ชวนการลงทุนนะครับก็มาให้ดูข้อมูล ข้อเท็จจริงในในเกมนะครับว่าราคามันเป็นยังไงนะอะไรยังไงนะครับก็อันนี้แค่ ไม่ได้มาคุยเรื่องเรื่องว่าตัวเนี้ยมันสร้างรายได้เท่าไหร่นะอาจจะไปในคลิปอื่นนะครับอีกทีหนึ่งนะครับแต่คนที่อยู่ในเกมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละตัวนี้ขายได้เท่าไหร่นะครับอาจจะไปย้อนดูคลิปก่อนๆของผมก็ได้นะครับมันก็จะมีอยู่นะก็เอาเรทแต่ละตัวไปลองคำนวณดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมทำคลิป คำนวณ รายได้ให้ดูนะครับ ถ้าเรามีแค่ของชิ้นเดียวเนี่ย แล้วเราจะซื้ออะไรเราจะจะได้อะไรนะครับ เหลือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมทำให้ชมในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ชมกันแค่นี้นะครับ ว่าโอ้โห ราคาแต่ละตัวนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็ที่ถ้าเกิดว่า ใคร สนใจที่จะลง ต่ำสุดตอนนี้ก็จะเป็นขวานหินนะครับ ขวานหิน Stone Axe ก็คือ สามหมื่น ที่ผมให้ดูนะครับ ส่วน ใครที่ มีเงินเย็นๆสัก ร้อยสองร้อยล้านนะครับ อันนี้ก็น่าจะยิบยิบ <laughs> นะครับลองดูนะครับ ก็ใช้เรือสักลำนะครับ แล้วก็ chainsaw สักหนึ่งอัน แล้วก็จัดรถทองไปอีกนั้นนะครับ จัดรถทองไปหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้รถทองก็น่าจะแพงกว่ารถจริงบางคันไปแล้วแหละนะก่อน Accord นะ เดี๋ยวน่าจะ ใกล้ๆแล้ว Accord แล้วแหละตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหมล้านล้านหก <laughs> ประมาณนั้น นะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ชมกันแค่นี้นะครับ ว่าราคาปัจจุบันเป็นยังไง และแต่ละตัวมี ค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ กับเกม Farmer World นะครับ ติดตาม ช่องของผมได้นะครับ Play to Earn Thailand ก็จะมีอัพเกมที่ผมเล่นอยู่เองเท่านั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ